ครับในส่วนของบทที่ สิบเอ็ด นะครับวิศวกรรมไมโครเวฟนะครับ บทที่ สิบเอ็ด นะครับ การแพร่กระจายคลื่นนะครับ แบบแนวสายตานะครับ ก็คือ line of sight นะครับ microwave propagation นะครับ ตัวนี้จะเป็นการแพร่กระจายนะครับ ที่ส่งสัญญาณออกจากสายอากาศนะครับ ออกไปนะฮะแล้วก็แพร่กระจายออกไปสู่ภาครับต่างๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของการคำนวณประสิทธิภาพต่างๆนะครับ แล้วก็เหตุผลนะครับในส่วนของการ ใช้ในย่านความถี่นั้นๆ แล้วก็ระยะทางต่างๆ ก็เอามาเกี่ยวข้องนะครับ ในส่วนบทนี้นะครับ ครับ เรามาดูในส่วนของตารางก่อน ตารางเริ่มต้นตารางความถี่ที่ใช้งานนะครับ ความถี่วิทยุนะครับ อันแรกนะครับ วี แอล เอฟ นะครับ very low นะครับ frequency นะครับ ความถี่จะอยู่ที่นะครับสามถึงสามสิบกิโลเฮิรตซ์นะครับ ระยะทางนะครับจะอยู่ที่นะครับ ระยะทางจะไกลนะ นะครับ อยู่ที่อ่าตัวนี้เขาจะเขียนกลับกันนะ ก็คือว่าอยู่ที่ สิบ กิโลเฮิรตซ์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับอ่าสิบ กิโลเมตรถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วตัวนี้นะครับก็จะอ่าเป็นคลื่นนะครับ ที่มนุษย์นะฮะสามารถได้ยินในการสื่อสารระยะไกลนะครับ จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้การใช้งานนะครับ และในส่วนของ low frequency นะครับ low frequency นะครับ ตอนนี้ความถี่อยู่ที่ สามสิบ ถึงนะฮะสามร้อย เคเฮิรตซ์นะครับ ระยะทางอยู่ที่ หนึ่ง กิโลถึง สิบ กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นวิทยุนะฮะ คลื่นยาวนะครับ ที่ใช้การเดินเรือการติดต่อระยะไกลๆนะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ครับในส่วนของอ่า medium frequency นะครับ ความถี่อยู่ที่นะสามร้อยกิโลเฮิรตซ์ถึงสามเมกนะครับ ตัวนี้ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรถึง หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นวิทยุ เอ เอ็ม นะครับ นะครับ เอ เอ็ม นะครับ หรือเรือนะครับ เรือบทต่างๆนะตัวนี้คือเอามาใช้ในส่วนของอ่าการพาณิชย์การ อ่าสื่อสารรุ่นแรกๆนะ ถ้าเราฟังมาก็วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ตัวนี้นะฮะ อันต่อไปนะครับเป็น High Frequency นะครับ High Frequency ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ความถี่สูงขึ้นเลยนะครับ ก็คือ สามถึงสามสิบ เมกะเฮิรตซ์ระยะทางจะใกล้มากนะครับก็อยู่ที่ สิบ เมตรถึง หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ตัวนี้ คลื่นวิทยุจะเป็นคลื่นสั้นนะครับ ใช้ในอุตสาหกรรมนะครับ วิทยาศาสตร์การแพทย์ต่างๆนะครับ นะ แล้วก็ใช้ในส่วนของอ่าคลื่นหัวใจนะครับ นะครับในส่วนของ อ่า very high frequency นะครับ อันนี้ความถี่สูงเลยนะครับ ก็คือ สามสิบถึงสามร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ ระยะสั้นนะครับ หนึ่ง เมตรถึง สิบ เมตรนะครับ ก็จะเป็นทีวีนะ ช่อง สองถึงสิบสอง สองถึงสิบสาม วิทยุ เอฟ เอ็ม นะฮะ วิทยุ เอฟ เอ็ม มันก็ได้ แปดสิบแปดถึงหนึ่งร้อยแปด เมกนะครับ ทีวีก็ตอนนี้นะทีวีก็อยู่ที่สี่ร้อย อ่า ห้าร้อยสิบถึงเจ็ดร้อย เก้าสิบ นะฮะตอนนี้นะฮะวิทยุนะครับในการเดินเรือนะครับ แล้วก็ในคลื่นหัวใจต่างๆนะครับ ครับและในส่วนของสูงขึ้นไปนะครับ ultra นะฮะ high frequency นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามร้อย เมกถึงสามจิกนะครับ ระยะใกล้เลยนะครับ อยู่ที่ สิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับ ก็ทีวีนะครับเรดาร์ไมโครเวฟต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็พัฒนานะ ก็ใช้ Wi-Fi ก็คือ สองจุดสี่ห้า นะครับ ที่เรามาใช้อยู่นะครับ แล้วก็ย่านสูงสุดขึ้นไปซูเปอร์นะฮะ super high frequency นะครับ ก็จะใช้อยู่ที่ สาม จิกถึง สามสิบ จิกนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่ง เซนถึง สิบ เซนนะครับ เรดาร์ไมโครเวฟดาวเทียมต่างๆนะครับ ในส่วนตัวสุดท้ายนะเกือบรองสุดท้ายนะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เอามาใช้ในประเทศไทยนะครับในส่วนของย่านความถี่นะอยู่ที่ สามสิบ กิกะเฮิรตซ์ถึง สามร้อย นะฮะจิกนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง เซนถึง หนึ่ง มิลลิเมตรถึง หนึ่ง เซนนะครับ ก็เป็นการค้นคว้าทดลองนะครับ ก็จะเป็นจริงๆ ตัวนี้ก็จะเป็น super ultra wideband นั่นแหละนะครับ เป็นตัว experiment นะครับ ตัวนี้ที่เอามาใช้ในส่วนของอการควบคุม control ระยะใกล้นะครับร้านต่อไปนะครับ ก็จะเป็น tera แหละครับตอนผมว่านะเทราเฮิร์ตนะครับ ตัวนี้จริงๆมาแล้วนะเทราเฮิร์ตหรือในทางวิจัยนะครับ เรียกว่ามิลลิเฮิร์ตนะครับ เล็กมากสั้นมากนะครับสามร้อยจิกถึงอ่าสามเทนะฮะเทราบะเทราเฮิร์ตนะครับ ตัวนี้อยู่ที่อ่าศูนย์จุดหนึ่งมิลถึงนะหนึ่งมิลนะครับ ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่ากำลังทดลองค้นคว้า ตัวนี้ก็มาใช้แล้วครับ เป็นการใช้ในการลงจอดของเครื่องบินนะครับ มันจะยิงออกไปจากอ่าตัวเครื่องบินนะครับ ยิงออกไปที่ภาคพื้นเพื่อจะค้นหาในส่วนของอ่าการลงจอดของเครื่องบินตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ ในทางทหารนะฮะครับในส่วนของการแพร่กระจายคลื่นนะฮะในในในแบบแนวสายตานะครับ ตัวนี้นะครับก็ก็จะมีในส่วนของอ่าการสะท้อนการหักเหการเบี่ยงเบนนะครับ การดูดกลืนนะครับ การกระจัดกระจายนะฮะการลดทอนพลังงานนะครับ attenuator นะครับ ตัวนี้ attenuation นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าการลดทอนที่เกิดขึ้นนะครับ หลักๆนะ หลักๆนะ ครับในส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปก่อนรูปไปเห็นว่าการลดทอนนะครับ ในส่วนของการส่งสัญญาณนะครับหรือการสะท้อนยังไงนะครับ ครับในส่วนของรูปแรกก็จะเป็นส่วนของการส่งสัญญาณนะฮะแล้วก็การสะท้อนที่ไปยังเสานะครับ สะท้อนจากภาคพื้นดินนะครับ หรือว่ารูปที่สองนะครับก็การสะท้อนระหว่างมุมตึกไปนะฮะหรือการเจาะทะลุผ่านปูนอะไรเงี้ยนะฮะ หรือการสะท้อนที่นะครับบนท้องฟ้านะฮะ ก็สะท้อนลงมานะครับ ก็จะเป็นอยู่ในชั้นของไอโอโนสเฟียร์นะครับ ตัวนี้นะ มีหลายอย่างนะครับในการส่งและรับนะฮะ หรือเป็นการหักเหต่างๆในชั้นโทรโพสเฟียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการสะท้อนคลื่นลงมานะฮะ ครับจากหลักการดังกล่าวเขาก็เอามาใช้ในส่วนของดาวเทียมในการสะท้อนหักเหในคลื่นในชั้นบรรยากาศต่างๆนะครับ ไปใช้งานกับ ตามอุปกรณ์นะครับที่ เห็นในรูปนี้นะครับ ในการติดต่อสื่อสารนะครับ ก็จะมีในส่วนของ การส่งสัญญาณนะครับ ไปที่ดาวเทียมแล้วก็ส่ง uplink downlink ลงมานะฮะส่งไปหกจิก ส่งกลับสี่จิก เหตุผลทำไมต้องใช้ความถี่สูง สูงเพราะว่า ในส่วนของดาวเทียมนี้ต้องใช้พลังงานตลอดเวลานะ ถ้าความถี่สูงก็ใช้ ในการผลิตเนี่ยเขาจะใช้พลังงานเยอะเขาเลยบอกว่าลดเหลือสี่จิกนะครับ ตัวนี้นะ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของคลื่นนะครับ ก็จะมีหลายชั้นนะครับโทรโพสเฟียร์นะครับตัวอ่า สตราโทสเฟียร์นะครับโทรโพสเฟียร์นะครับ ชั้นไอออนคลื่นวิทยุจะอยู่ข้างในเลยถ้าสังเกตดูจากรูปนะครับคลื่นวิทยุนะรังสีแกมมาอัลตราไว โอเลตนะครับ แล้วก็แสงที่มองเห็นนะครับ แล้วก็อ่าอินฟราเรดต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอามาวิเคราะห์ด้วยนะฮะ ครับในส่วนแรกนะการสะท้อนนะครับ reflection นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการสะท้อนคือ คลื่นความถี่วิทยุนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไปตามทิศทางใดนะครับ ก็สะท้อนกับทาง คลื่นที่เดินทางไปตกกระทบกับตัวกลางทำให้มุมกระทบที่ นั้นนะครับ เท่ากับมุมสะท้อนนะครับ นะตัวนี้ก็เป็นรูปอีกอันหนึ่งแบบพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระนะครับ จริงๆวัสดุศาสตร์ก็คือว่าส่องไป เรามองด้วยตาเปล่ามันเรียบแต่จริงๆมันไม่เรียบนะมันก็ขรุขระนะครับ บางอย่างก็สะท้อนได้บางอย่างก็ดูดกลืนนี่การหักเหนะครับ reflection นะฮะตัวนี้การหักเหนะครับก็จะเป็นในส่วนของ คลื่นนะครับที่เดินทางไปในจุดหนึ่งนะครับ ผ่านตัวกลางหนึ่งนะครับ ที่มีความหนาแน่นแตกต่างของคลื่นนะครับ จะเกิดการหักเห นะของคลื่นได้นี่อย่างเช่นเรามองไปในน้ำนะครับ เห็นปลาอยู่ข้างบนจริงๆแล้วปลาอยู่ข้างล่างนะฮะ ครับก็เป็นการหักเหของคลื่นนี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ ครับในส่วนของการเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ reflection นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการเบี่ยงเบนนะครับคลื่นความถี่ที่ไม่สามารถเดินทางผ่านสิ่งกีดขวางได้ นะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยเห็นเลย ส่งไปผ่านสิ่งกีดขวางไม่ได้นะครับ ตัวนี้ นะ มีรูปตัวอย่างแค่ตัวอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นเห็นจากสีขาวๆนะนี่ตัวนี้ แล้วส่วนที่สองนะครับ จะเป็นในส่วนของ สอบนะครับ absorption นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวกลางในการเดินทางนะครับ ซึ่งตัวกลางนี้จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไปที่ ที่ทำให้พลังงานในส่วนหนึ่งนะครับสูญหายไปก็คือดูดดูดกลืน absorb นะฮะ ดูดกลืนไปนะครับ อย่างเช่น อากาศอากาศชื้นนะนะ อากาศอาคารต้นไม้สิ่งก่อสร้างบนโลกนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นตัวดูดกลืนนะครับ สัญญาณ ครับในส่วนของการกระจัดกระจายนะครับ ตัวนี้การกระจัดกระจายเขาบอกว่าเป็นการกระทบนะครับ ในส่วนของมุมก้อน อ่ากลุ่มก้อนนะครับ หรือว่าเป็น อ่าการ สะท้อนกลับนะครับ หรือว่าการหักเหจะถูกดูดกลืนอะไรเนี้ยจะรวมหมดทุกอย่างเลยนะครับ ในการกระจัดกระจายนะจะเป็นแบบ รูปก้อนเมฆเนี่ยนี่นะถ้าเราส่องแสงไปปุ๊บ เราก็เห็นแสงบ้าง เห็นแสงหักเหบ้าง อ่าแสงผ่านไม่ได้บ้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ที่ตัวอย่างที่ดีนะครับ ในส่วนของการกระจัดกระจายนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ มีกลุ่มก้อนเมฆเห็นไหม บางแสงก็ทะลุออกไปบางแสงก็สะท้อนกลับมานะครับ นะจากตัวนี้นะ นะครับก็เปรียบเทียบให้ดูนะครับ ครับในส่วนที่สุดท้ายนะครับ การ ลดทอนนะครับ พลังงานนะครับบอกว่าการลดทอนพลังงานการ การกระจัดกระจายนะครับ ออกเป็นวงกว้างเนี่ยเขาบอกว่าและคลื่นวิทยุที่ทำให้มีความเข้มของ คลื่นวิทยุเล็กน้อยลงไปนะครับ ก็คือลดทอนนั่นแหละ ยิ่งห่างจากแหล่งกำเนิดเท่าไหร่นะครับ ความหนาแน่นนะครับ ของพลังก็จะลดลงไปเรื่อยๆ และจะหมดไปนะครับ ในที่สุดก็คือ เหมือนเสียงที่ส่งออกมานั่นแหละ จากลำโพงระยะไกล นะครับ คุณยิ่งอยู่ไกลมากๆเสียงก็เบาลงเบาลงนะฮะตัวนี้ นะครับ ก็เป็น เขาแจ้งมานะ ครับในส่วนของชั้นบรรยากาศนะครับ ก็จะมีอยู่หลายชั้นนะครับที่ใช้นะครับ ชั้นที่หนึ่งนะครับโท อ่า ชั้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโทโปเปียนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าชั้นแรกนะครับ แล้วก็ชั้นต่อไปก็เป็นสตราโทสเฟียร์นะครับ แล้วก็ไอโอโนสเฟียร์นะครับ ตัวนี้นะ ตัวชั้นแรกนะฮะโทโปเปียนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าพื้นผิวที่ห่างจากโลก สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ชั้นบรรยากาศนี้นะครับ ก็บอกว่าเปลี่ยนแปลงสภาพอยู่ตลอดเวลาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิและแรงกดดันนะความชื้นนะครับ ดูจากรูปนะฮะ ชั้นที่สองนะครับ จะอยู่ห่างอยู่ที่ สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรนะ ชั้นบรรยากาศนี้มีอุณหภูมิที่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแปลงนะ เครื่องบินนะครับจะใช้ ชั้นนี้ในการบินนะครับ เพราะว่า อากาศเบาบางเมฆน้อยนะครับ ปริมาณไออุ่นน้อยนะครับ อากาศไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มีแก๊สโอโซนมากนะครับ ตอนนี้นะ ครับชั้นที่สามนะครับก็จะอยู่ห่างจากโลกนะไอโอโนสเฟียร์นะครับอยู่ห่างจากโลกห้าสิบถึงห้าร้อยกิโลเมตรนะครับแบ่งออก ได้หลายชั้นนะครับเป็น สี่ชั้นนะครับ ชั้น D นะครับห้าสิบถึงเก้าสิบกิโลเมตรเป็นชั้นความถี่สูงดูดกลืนคลื่นต่ำนะครับชั้น E เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรเหมาะสำหรับคลื่นวิทยุระยะไกลนะฮะ ชั้น เอฟ หนึ่ง นะครับก็คือสามร้อยสามสิบถึงสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรดูดกลืนคลื่นเล็กน้อย ชั้น เอฟ สอง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงสามร้อยนะฮะกิโลเมตรเป็นฤดูหนาวนะครับ ก็คือสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลเมตรเป็นฤดูร้อนนะครับก็คือ อ่าถ้าเคยดูไอรอนแมนนะที่บินขึ้นบนฟ้านะครับขึ้นไปสูงๆนี่จะมีหนาวนะครับขึ้นไปสูงสุดก็จะร้อนเพราะว่าโดนแสงอาทิตย์นะครับตัวนี้นะ อ่าเขาบอกว่าชั้นนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับที่สูงสุดใกล้กับดวงอาทิตย์นะครับก็เลยร้อนนะฮะ การสื่อสารนี้เขาบอกว่าจะใช้ในย่าน อ่า High Frequency นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นรูปนะฮะ ในส่วนของ อ่า การแสดงแต่ละชั้นนะครับที่ให้เห็นนะฮะ ครับในส่วนของการแพร่กระจายคลื่นนะครับก็จะมีอยู่สามส่วนนะครับก็จะแบบ อ่าคลื่นดินนะครับ ground wave นะครับแล้วก็คลื่นฟ้า sky wave นะครับแล้วก็คลื่นอากาศ spear wave นะครับหรือคลื่นตรง direct wave นะฮะตัวนี้จะมีอยู่สามส่วน นะครับคลื่นดินนะครับ คลื่นดินนะครับบอกว่าจะเป็นคลื่นดินที่ใช้ติดต่อสื่อสารเฉพาะความถี่ในย่าน อ่า V very low frequency นะครับ low frequency แล้วก็ medium frequency นะครับโดย อาศัยพื้นดินนะครับเป็นสื่อนะครับความแรงของสัญญาณจะถูก หัก อ่าลดทอนนะฮะ ลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เมื่อระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับจะขึ้นอยู่กับภูมิประเทศต่างๆนะครับตัวนี้ก็เป็นรูปให้ดูนะฮะ ครับขึ้นในส่วนของคลื่นอ่าคลื่นฟ้านะครับ คลื่นฟ้าก็บอกว่าจะอาศัยนะครับในส่วนของการหักเหนะครับในย่านความถี่ High Frequency โดยใช้ การส่งขึ้นไปในชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์นะครับ และชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์นี้จะทำการหักเหของคลื่นวิทยุกลับลงมายังพื้นดินนะครับ ในส่วนของคลื่นอากาศนะครับ คลื่นอากาศ wave นะครับเขาบอกว่า เรียกเรียกว่านะครับการแพร่กระจายคลื่นแบบแนว ระนาบสายตานะครับโดยใช้ โดยส่งคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจากคลื่น เครื่องส่งไปยังเครื่องรับโดยใช้ย่านความถี่ very low frequency นะครับ very high frequency นะครับเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับหรือโทรทัศน์นะฮะ คลื่นนี้สามารถเดินทางไประยะไกลมากนะปริมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับที่เขาพัฒนามานะ ครับในส่วนของอ่าการส่งผ่านสัญญาณนะฮะ Line of Sight นะ Application นะครับตอนนี้เขาบอกว่าจะมีช่วงอยู่สามช่วงคือช่วงการส่งผ่านความถี่เป็นไปได้ตามอัตราที่ อ่า อัตราการผิดพลาดต่ำนะครับตัวนี้นะช่วง การทดสอบนะครับเห็นไหม ช่วงการทดสอบนะฮะการทดสอบนะครับสัญญาณจะหรือไม่ว่าจะได้หรือ หรือไม่เป็นไปได้ นะครับ ไปได้ตาม อ่าตัวนี้อาจจะตกนะในส่วนของตัวนี้นะเป็นไป อาจจะซ้ำนะครับเป็น หรือเป็นไป ได้นะครับหรือเป็นไปไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับในช่วงของการทดสอบคลื่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงการรบกวนนะฮะอาจจะ ไม่ได้นะครับได้รับการทดสอบนะครับ ตรวจสอบนะครับคลื่นเพิ่มนะครับหรือคลื่นอ่าที่ เสียงบนพื้นนะครับตอนนี้ก็จะเป็นคลื่นรบกวนนะครับที่รบกวนเข้ามานะฮะ ในส่วนของวงถ้าคุณสังเกตดู อ่าคลื่นที่ส่งผ่านได้นะครับจะเป็นวงข้างในนะ นะครับ อันนี้เป็น อาจะเป็น transmission เห็นไหม transmission ในส่วนตัวนี้ในส่วนของการส่งข้างในนะครับแล้วก็ คลื่นที่ทดสอบก็จะส่งข้างนอกนะก็ส่วนคลื่นที่นั่นก็จะกระจายออกไปนะครับ อันนี้อาจจะแปลมาผิดนิดนึงนะ ครับในส่วนของการส่งผ่านสัญญาณนะครับบอกว่าการส่งผ่านสัญญาณในพื้นที่ว่างอย่างสม่ำเสมอนะครับเช่นแสง อ่าที่ส่องไปนะเห็นไหม แสงที่ส่องออกไปนะครับก็คือแสงก็เปรียบเสมือนนะคลื่นที่ส่งออกไปนะฮะ อ่าเป็นตัวอย่างนะพลังงานที่ได้จากอิทธิพลนะครับอ่าเมื่อเพิ่มขึ้นนะครับอย่างเช่น การสะท้อนขนาดใหญ่นะการหักเหของแสงที่ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นความกลางนะครับ ก็คือเหมือนแบบสะท้อนโลหะมันก็สะท้อนได้จริงเนาะ แล้วก็การเจิงนะครับของอุปสรรคเล็กๆนะครับการเลี้ยวเบี่ยงเบนนะครับเห็นไหมจากรูปนะ การส่งผ่านนะครับเขาบอกว่าการสื่อสารผ่านดาวเทียมนะครับในแนวสายตานะฮะก็จะมีความถี่อยู่ที่ ต่ำกว่า สามสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับจะได้การสะท้อนในชั้นบรรยากาศนะครับแล้วก็ภาคพื้นดินนะการลดทอนประสิทธิภาพนะของสายอากาศจะในระดับสายตานั้นนะครับจะหักเห นะของแสง นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการส่งผ่านในระดับสายตานะ แล้วเขาบอกว่าการส่งผ่านในระดับสายตาตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของสูตรในการคำนวณนะ ค่าของเสานะในการคำนวณเสานะบังคับอยู่ในลายสายตาก็คือ D เท่ากับความสูงเนาะความสูงห่างระหว่างเสานะ เอ่อและห่างระหว่างเสาส่งกับเสารับนะ อ่าเป็นกิโลนะ สามจุดเจ็ด สามจุดห้าเจ็ด นะครับอ่า สรุปนะครับ K คูณด้วย H นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการบังคับวิทยุสายตานะครับ H คือความสูงนะ K คือปัจจัยนะอยู่ที่สามส่วนสี่ สี่ ส่วนสามนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับจากสมการที่แล้วนะครับบอกว่าถ้าระยะห่างระหว่างเสาแต่ละต้นนะฮะ ทั้งสองต้นสามารถหาได้โดยนะครับ เอช หนึ่ง นะครับกับก็คือความสูงของเสาต้นที่หนึ่ง เอช สอง ความสูงต้นที่สองนะครับเอามาคูณเอามาบวกเข้าไปก็จะได้ระยะห่างระหว่างเสานะครับ ตัวนี้ นะ ครับในส่วนของปัจจัยในการส่งนะครับของ non line of sight นะครับเขาบอกว่าการลดทอนและการลดทอนจะผิดเพี้ยนนะครับ การสูญเสียในพื้นที่ว่างนะครับการดูดกลืนของชั้นบรรยากาศนะครับเลน การสะท้อนการหักเหนะครับแล้วก็สัญญาณรบกวนแล้วก็ความร้อนนะครับที่มีผลต่อปัจจัยในการส่งนะฮะ การลดทอนนะครับก็จะมีอีกนะครับก็คือพลังงานนะครับในการลดทอนระยะทางที่ไกลมากขึ้นปัจจัยที่ลดทอนนะครับก็จะมีสัญญาณที่ได้รับ ที่มีความแรงเพียงพอนะครับเพื่อให้วงจรนะฮะ รับสามารถรับส่งกลับได้นะครับต้องมีพลังงานที่เพียงพอนะสัญญาณที่จะต้องรักษาระดับความถี่แรงดันนะครับสัญญาณที่ใช้เพียงพอจะต้อง อ่าไม่ผิดเพี้ยนนะครับแล้วก็การลดทอนนะครับจะทำให้เกิดนะครับการเบี่ยงเบนได้นะครับตัวนี้ นะ ครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของการหาค่า Free Space Path Loss นะครับก็จะเป็นในส่วนของ การหาพื้นที่ว่างนะครับของการสูญเสียนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสูตรนะครับก็ พี ที นะฮะจะเป็นกำลังส่งนะของภาคส่ง พี อาร์ ก็เป็นกำลังส่งของภาครับนะครับ อ่า แล้วก็ แลมด้าความยาวเนาะ D ก็ระยะทางห่างเสา C ก็ความเข้มนะครับก็สามารถหาได้โดยนะครับ ใช้สูตรนี้เลยย้ายข้างหาได้เลยนะครับในส่วนของอ่าพื้นที่ว่างนะครับของ อ่าเส้นทางที่สูญเสียนะครับ ตัวนี้นะครับก็ พื้นที่ว่างนะครับเขาก็บอกว่า ในการหานะครับ ในส่วนของ หาไปในรูปแบบเดซิเบลนะครับก็คือเป็นหน่วยเดซิเบลนะครับสามารถหาได้โดยยี่สิบ log นะคูณด้วยนะฮะเอ้ยคูณด้วยนะครับ สี่ พาย เอฟ ดี หารด้วย C นะครับตัวนี้ก็แทนค่าในสูตรหาได้เลยนะ นะครับ ตัวนี้ก็ multipath อ่า multipath นะครับก็จะเป็นในส่วนของการส่งสัญญาณแล้วก็สะท้อนหลายๆจุดนะฮะ ก็สามารถหาได้โดยนะครับเส้นทางที่แตกต่างกันระหว่างนี้ก็สะท้อนกับ ตึกก็ได้สะท้อนกับเสาก็ได้หรือรับโดยตรงก็ได้เห็นไหมจากรูปนะฮะก็จะได้สัญญาณที่มารวมกันนะครับตัวนี้ นะ ครับในส่วนของการดูดกลืนชั้นบรรยากาศนะครับในส่วนของนี้นะครับก็จะมี การดูดกลืนนะครับ จากออกซิเจนนะครับที่สูงขึ้นมากขึ้นนะครับไอน้ำนะครับ จะลดทอนนะครับใกล้กับ ยี่สิบสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าต่ำลงล่าง สิบห้า เนี่ย ออกซิเจนจะดูดกลืนใกล้กับ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ ความต่ำอยู่ที่ ต่ำกว่า สามสิบ เฮิรตซ์นะฮะ ตัวนี้นะ เมฆหมอกฝนต่างๆในการแพร่กระจายคลื่นวิทยุที่ขาดช่วงนะการติดต่อไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับ เพราะว่าคลื่นความถี่ต่ำนะครับ จะลดลงนะ อ่าเพราะว่าอ่าเม็ดฝนเนี่ยมีผลต่อความชื้นเนาะทำให้คลื่น อ่า ลดลงได้นะครับ เพราะว่ามันมีขนาดเท่ากับความถี่นี่มันทำให้ คลื่นมันหายไปนะครับ ตัวนี้มีผลเหมือนกัน ครับผลกระทบจากการเคลื่อนไหวนะครับ การเคลื่อนไหวก็บอกว่าเส้นทางในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแตกต่างในการล่าช้านะครับ ของชิ้นส่วนในการส่งสัญญาณต่างๆ ขั้นตอนแตกต่างกันของชิ้นส่วนในการส่งสัญญาณการเปลี่ยนแปลงความเร็วในอำนาจที่ทำให้เกิดขึ้นสั้นนะครับ การเปลี่ยนแปลง ในระยะเวลาที่เร็วก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของคลื่นได้นะฮะ การเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของการเพิ่มเติมนี้เขาบอกว่าระยะทาง ที่ไปยังผู้ส่งนะครับ อุปสรรคที่อยู่ไกลออกไปนะครับ และการเปลี่ยนแปลงที่ ช้านะครับ ค่าเฉลี่ยพลังงานที่ไม่ได้รับนะครับ ระยะยาว ตัวนี้ก็มีผลเหมือนกัน ครับในส่วนของ ในส่วนของผลอีกนะครับ ก็คือ ระยะสั้นนะความเร็วจะซีดจางระยะ ระยะยาวมันจะ ช้านะครับ การซีดจางก็จะมีผลการซีดจางนะครับแบนด์วิดต์นะครับ หรือ ในส่วนของ ความถี่ทั้งหมดนะตัวนี้มันจะทำให้ส่งผลในการซีดจางนะครับ ก็จะมีส่วนผลเสียของของด้านเวลาโดยเฉพาะความถี่บางความถี่นะความซีดจางนะครับ ไม่มีผลต่อเส้นทาง path loss นะครับอื่นๆมากมายนะครับ และความซีดจางเกิดจากสิ่งกีดขวางเส้นทาง นะครับของอ่า ของทางตัว path loss ตัวนี้นะครับก็จะมีการบวกของเส้นทางอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่ทำให้เกิดความซีดจางนะครับ ตัวนี้ก็มีผลเหมือนกันนะครับ ครับในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็แบบฝึกหัดนะครับ ก็ทำข้อสองข้อเดียวก็พอนะฮะตัวนี้นะฮะทำข้อสองข้อเดียวก็พอนะครับ เพราะว่า ออกสอบในส่วนนี้นะครับ หรือว่าจะทำข้อหนึ่งด้วยก็ได้ทำแค่ข้อเดียวพอนะครับ ให้เลือกทำข้อสองนะข้อเดียวพอโอเคนะ ครับ ก็บทที่สิบเอ็ดก็หมดเพียงเท่านี้ครับ